พอน้ำมันร้อนใส่กระเทียมทุบลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ผัดให้กระเทียมมีกลิ่นหอมก่อนนะครับ พอกระเทียมมีกลิ่นหอมดีแล้วใส่ปีกไก่ลงไปครับวันนี้จะใช้ครึ่งกิโลกรัม เป็นปีกกลางนะครับ ผัดให้เข้ากันก่อน พอหนังไก่เริ่มตึงๆแบบนี้ปรุงรสได้เลย ซอสหอยนางรมครับสองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำตาลทรายสองช้อนชา ผงชูรสใส่เล็กน้อยครับซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนชาอันนี้แต่งสีนะครับ น้ำเปล่าใส่เล็กน้อย ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ในส่วนของน้ำเปล่าถ้าน้อยเกินไปเนี่ยสามารถเติมเพิ่มได้นะครับ ให้เราคอยพลิกปีกไก่ด้วยนะครับสีจะได้สวยเสมอกัน ตอนนี้ปีกไก่สุกแล้วนะครับใส่หอมหัวใหญ่ที่เราหั่นไว้ลงไปได้เลย ต้นหอมยังไม่ต้องใส่นะครับ ผัดหอมหัวใหญ่ให้สุกใสก่อน ใส่ต้นหอมหั่นท่อนที่เราทำไว้ลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับอันนี้คลุกเคล้าไม่ต้องนานเนี่ยครับให้โดนความร้อนทั่วๆแค่นี้ก็พอละ อื้อหือกลิ่นหอมมากนี่ครับ นี่หนึ่งจานใหญ่ๆ ปีกใหญ่ๆแบบนี้เลย น่าทานมาก ไปครับ อืม